ยกเว้นอยู่ท่านหนึ่งพี่ยังไม่ให้ผ่านนะคะ อันนี้น่าจะรู้ตัว ผู้ชายคือผู้ชายค่ะณวันนี้นะคะของ To be number one idol นะคะผู้หญิงคือผู้หญิงค่ะ นะคะ To be number one idol ยังไม่เปิดนะคะยังไม่ open ขนาดนั้น
ดิฉันเองก็รู้สึกเสียใจนะคะต่อคำพูดต่อการสื่อสารที่มัน ไม่ถูกต้องที่ไม่เหมาะสม
วิธีการวางแผนถ้าปีนี้พลาดพี่ฝากต่อนะคะเสื้อผ้าหน้าผมณวันนี้นะคะทั้งสุภาพสตรีทั้งสุภาพบุรุษ ผ่านหมดค่ะ ยกเว้นอยู่ท่านหนึ่งพี่ยังไม่ให้ผ่านนะคะ อันนี้น่าจะรู้ตัว ผู้ชายคือผู้ชายค่ะณวันนี้นะคะของ To be number one idol นะคะผู้หญิงคือผู้หญิงค่ะ นะคะ To be number one idol ยังไม่เปิดนะคะยังไม่ open ขนาดนั้น นะคะแต่พี่ไม่บอกว่าเป็นอะไรยังไงนะคะ
ดิฉันได้สื่อสารหรือใช้ถ้อยคำที่มัน ไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่ถูกต้องไปนะคะจนทำให้ ทั้งน้องคนที่ประกวดแล้วก็คุณครูที่ประกวดเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจต่อคำพูดนะคะที่ได้สื่อสารไป กับน้องๆแล้วก็เวทีที่ประกวดในวันนี้นะคะ จนทำให้เกิดกระแส ผ่านทางโลกโซเชียลออกไปเยอะแยะมากมายทำให้เกิดความเข้าใจที่ต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นนะดิฉันเองก็รู้สึกเสียใจนะคะต่อคำพูดต่อการสื่อสารที่มัน ไม่ถูกต้องที่ไม่เหมาะสมก็จะระมัดระวังมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ แบบนี้ต่อไปนะคะก็ขอขอบคุณค่ะ แล้วก็เพื่อเป็นการขอโทษนะคะเพื่อเป็นการขอโทษ
กลายเป็นดราม่าเดือดบนโลกโซเชียลเลยค่ะ กรณีที่พี่นี กรรมการ To be Number One Idol 2567 ที่พูดผ่านไมค์กระทบกับน้องแมนที่เป็น LGBTQ จนหลายคนเนี่ยไม่เห็นด้วยกับทัศนคติแบบนี้ มองว่ากรรมการทัศนคติแย่มาก สงสารเด็ก พูดขนาดนี้เด็กจะรู้สึกยังไง ไม่มีความเป็นมืออาชีพ ไม่สมควรได้เป็นกรรมการ คิดแบบนี้ใจแคบมากด้านอ๋อมสกาวใจค่ะ ก็ออกมาโพสต์ IG ถึงเรื่องนี้ว่าดูถูกเหยียดหยามด้อยค่าแบบเน้นๆ ออกสื่อออกมาขอโทษแล้วจบงั้นเหรอ ขอเสียงพี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆหน่อยค่ะ บอกคนพวกนี้ว่าคุณพี่คะพรบสมรสเท่าเทียมเขาเดินไปถึงไหนกันแล้วบุ๋มปนัดดาเนี่ยก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าอย่าใจแคบค่ะ โลกใบนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่เพศหญิงหรือว่าเพศชาย อย่าเอาเรื่องเพศมาตัดสินความสามารถของคน หัดเปิดใจดูโลกภายนอกบ้างค่ะรวมไปถึงต้นหอมศกุนตลาเนี่ยก็ยังบอกว่าน้องโคตรเจ๋ง เสื้อผ้าหน้าผมการแสดงมาจากความตั้งใจไม่ต้องปรับอะไรแล้วค่ะ ส่วนวิทยากรเนี่ยต้องโชว์ทัศนคติที่ดี สิ่งที่ควรเก็บเนี่ยคือทัศนคติลบส่วนตัว คลิปนี้น่าตกใจมาก เรื่องเล็กๆแต่อาจสร้างปมที่ยิ่งใหญ่สำหรับเด็กได้ การถูกเหยียดเพศในที่สาธารณะควรหมดไป เรื่องนี้ค่ะก็ได้มีคนเข้าไปคอมเมนต์ใน Instagram ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ก่อนทรงตอบ IG กับคนอื่นที่มาคอมเมนต์ว่าเราไม่เคยปิดกั้น LGBTQ ทั้งยังได้ทรงตอบ IG อีกคอมเมนต์หนึ่งด้วยเช่นกันค่ะว่าตอบไปแล้วว่าเราไม่เคยปิดกั้น LGBTQ นี่เป็น isolated case ไม่ใช่แนวของ To be ของเรา
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ